รอจะรอจะรอแม่ผมจะรอคนนี้ มองก็มองก็มองอยู่ตั้งหลายทีก็รอก็รอก็รอมาตั้งนานแต่ติดว่าเธอมีคนนั้นคนที่เขารู้เป็นใครกันส่วนฉันก็ต้องนั่งเซ็งอยู่อย่างนี้ ก็แค่เป็นคนโสดไม่ได้เป็นคนโปรดก็แค่อยู่ในโหมดอิสระนั่นไงดูซีรีส์ไปวันๆนั่งเล่นเกมอยู่อย่างนั้นออกไปเที่ยวก็ไม่มันนั่งเหงาอยู่กับบ้านถ้าผมจะต้องมีแฟนแฟนผมต้องมีคุณภาพและถ้าเป็นเธอคงไม่ต้องคิดมากมีแฟนแล้วก็จะรอ มีแฟนแล้วก็จะรอ จะรอก็จะรอ มีแฟนแล้วก็จะรอจะรอจะรอแม่ผมจะรอคนนี้ มีแฟนแล้วก็จะรอ มีแฟนแล้วก็จะรอ มีแฟนแล้วก็จะเอาจะเอาจะเอาแม่ผมจะเอาคนนี้
อย่ามาเศร้าอย่ามาซีอย่ามาทำหน้าแบบนี้ไม่ชอบให้เธอมาตามมาจูมาจีอะไรอย่างนี้ก็มีแฟนแล้วหนูมีแฟนแล้วใครๆก็รู้เธอไม่รู้ได้ไง
โย ต่อให้มีแฟนแล้วฉันก็จะรอจะคอยภาวนาให้เขาไม่พอแต่ฉันจะมีแค่เธอคนเดียวไม่ยอมให้มีก็ขอคอแต่ความจริงคือเธอยังมีอีกคนอยู่ข้างๆกายส่วนฉันจะวางแผนแฟนตัวค่อยๆย่างกลายจะค่อยๆขยับเข้าไปจนฉันทำให้เธอ happy เพราะว่าอยากให้เธอเข้าใจว่าคนอย่างเธอนั้นไม่ค่อยมีและไม่ได้อยากไปแทนที่ใครผมไม่อยากให้ใครมองไปแทนไม่ดีและฉันจะรอเธออยู่ตรงนี้ในวันที่เธอน่ะแฟนไม่มีนะ
ไม่ได้จริงๆไม่ได้จริงๆ I just want you to เข้าใจ ว่าหัวใจนั้นมันมีแต่เขาอยู่ในนั้น
มีแฟนแล้วก็จะรอ
มีแฟนแล้วไม่ต้องรอ
มีแฟนแล้วก็จะรอ
มีแฟนแล้วไม่ต้องรอ
มีแฟนแล้วก็จะรอจะรอจะรอแม่ผมจะรอคนนี้ มีแฟนแล้วก็จะรอ มีแฟนแล้วก็จะรอ มีแฟนแล้วก็จะเอาจะเอาจะเอาแม่ผมจะเอาคนนี้
จะเลิกนะ
E F M เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีบ่ายสามโมงกับอีกสามสิบสองนาทีนะคะ สวัสดีวันอังคารที่ยี่สิบเอ็ดถูกไหมคุณกวง
ถูกต้องครับ
ยี่สิบเอ็ดมีนาคมค่ะคุณผู้ฟัง อีกสองวันวันเกิดเพื่อนฉัน
อะฮะ
อืม จบ
จ้ะ
แล้วก็อีกเกือบสักสองเดือนเลือกตั้ง
ครับ
โอเคไหม
ถูกต้อง
เราจะเลือกตั้งกันวันที่สิบสี่พฤษภาคมนะคะ ออกมาแล้วนะคะ
ครับ
จริงๆมันออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ
<chuckles> เมื่อวานเผอิญมีพรรคการเมืองท่านหนึ่งลั่นออกมา
อ่า อ่าคุณอนุทินล่ะค่ะ
ครับผม
อ่า ลั่นออกมาเลยล่ะค่ะ
ครับ
อ่า มีอะไรก็รู้กันวันที่สิบสี่อ่ะจบค่ะ
อืมครับ
รู้กันตรงนั้นเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
กกต.เคาะแล้วนะคะ เคาะช้าไปหน่อย <laughs> ไม่ได้จะว่านะนึกออกปะแต่ว่าบางบางทีเขาก็คงมีการคุยกันก่อนนะเนาะ
ครับ ครับ
กกต.ก็แค่ทำหน้าที่เคาะ
ถูก
นะคะ ก็อ่ะเคาะกันต่อไปค่ะ วันที่สิบสี่พฤษภาเตรียมตัวไปใช้สิทธิ์ของคุณให้ดี ระหว่างนี้ศึกษาว่าพรรคการเมืองไหน
อืม
หรือคนคนไหน ระหว่างเลือกคนกับเลือกพรรค
อืม
เราจะตัดสินใจยังไง คนบางคนที่เราเคยชอบ
ใช่
เคยอยู่พรรคนี้ แต่ว่าเขาย้ายพรรค แล้วเราจะเอายังไง เราไม่ชอบตัวพรรคที่เขาอยู่
อืม
เราจะจัดการกับ เนี่ย มันต้องใช้
จริง
strategy หลายๆอย่างมากเลยนะคะ
ถูกๆอืม
แล้วบางทีมันก็เห็นเลยนะว่าคนเราอะจุดยืนไม่มี แต่ต่างๆว่าไม่มีไหม
อา
ไม่มีจุดยืน ยืนอยู่ฝั่งที่จะได้
อืม
มันก็มีแบบนั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ดูกันต่อไป
ใช่ครับ
มีเวลาให้คุณคิดแล้วตัดสินใจแล้วก็ฟังวิธีคิดของเขา ข้อนำเสนอของเขา บางทีข้อนำเสนอที่ดูดี แต่ถ้าทำไม่ได้จริง
อืม
การเลือกไปก็เปรี้ย
ใช่ครับ
มันดีทุกข้อ
จริง มันดูสวยงามอะ ใน ไอ้นโยบายต่าง
อืมแต่พอมันไม่ได้สักข้อมันก็เปรี้ยๆหน่อยนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ฟังก็รอติดตามกันก็แล้วกันว่าใครจะนำเสนออะไรอย่างไรนะ
ๆ นะอืม ใช่ครับ
นี่คือสังคมถ้าเราจะให้มันเป็นประชาธิปไตย เราไม่มีสิทธิ์บังคับกัน
ครับ
เลือกในสิ่งที่คิดว่าใช่
อือฮึ
แล้วก็ยอมรับในสิ่งที่ผลมันออก ไม่ใช่ก็น้ำตาตกในกันไปเบาๆ
ใช่ครับ
เชื่อว่าทุกคนผ่านช่วงน้ำตาตกในกันมาหลายดอก
อือฮึ
สลับกันนะคะ ก็รอวันที่สิบสี่กันค่ะ เราเริ่มต้นชั่วโมงนี้กับเศษนะคะ ตามที่ที่ไม่รักค่ะ แล้วก็นางฟ้ากระทันหัน มีแฟนแล้วก็จะรอนะคะ สิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่มีรูปแบบแน่นอนอ้อมเคลียร์ไปประมาณสักสี่นะพี่กวงคุณผู้ฟังก็คือเศษที่ไม่รักกระทันหัน แล้วก็สิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่มีรูปแบบนะคะ และเดี๋ยวอ้อมจะติดของบิลกิน เพราะอ้อมเกรงใจแฟนคลับเขาเหลือเกินที่ส่งรวมมาซะจนอ้อมอ่านข้อความอย่างอื่นไม่ทัน เดี๋ยวอ้อมเปิดให้นะคะ ของกิน อีกแป๊บหนึ่งรับปากว่าจะเปิด โอเคนะ หยุดส่งมาก่อน เดี๋ยวพี่อ้อมอ่านอันอื่นไม่ทันแล้ว
อืม ครับ
นะคะ เนี่ยก็มีข้อความส่งมาต้องไถออกเดี๋ยวนะ ลุงโก หนูขอเพลงเส้นบางๆค่ะ หนูชื่อยานินนะคะ คนแรกชื่อเพร์ลค่ะ
อืม
ประเด็นถ้าหนูจะเล่นเกมอะไรที่ Green Wave
ครับ
นั่นแปลว่าหนูแพ้ไปแล้วหนึ่งดอกไม่ใช่แพ้เขาเรียกว่าส่งผิดที่เสียสิทธิ์ไปแล้วหนึ่งแต่ยังดีที่หนูไม่เสียสตังค์
อืมครับ ครับ ครับ
เพราะเราคุยกับพี่กวงว่า เราส่งผ่านแอป
ถูกต้อง ไม่เสีย
ไม่มีอะไรต้องเสียแต่ถ้าเมื่อก่อนส่งผ่าน
อืม
เอส เอ็ม เอส
อืม เสียตังค์แล้ว
หนูเสียทั้งใจหนูเสียทั้งตังค์
อือฮึ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เข้าใจว่ารีบค่ะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ลองส่งไปหาลุงโกใหม่นะคะเผื่อจะเจอถูกป่ะ
ครับ
ถ้าจะต้องเล่นเกมอยู่อันเนี้ยน่าจะต้องมีอะไรนะพี่กวงนะ
อือฮึ ใช่ครับ
แน่นอนนะคะบ่ายสามโมงกับอีกสามสิบห้านาทีในวันนี้ที่ฟ้าฟ้าใสไหมไม่ใส
อือ
แต่มีแดด
อืม
แต่มีแดดแล้วก็อากาศก็อยู่ในเขตที่เรียกได้ว่าออกไปเดินเล่นได้แต่ว่ายังคงอาจจะต้องใส่หน้ากากกันอยู่เพราะว่า
พอได้ ใช่ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า ยังคงทำงานอยู่ในโซนสีเหลืองนะคะคุณผู้ฟังก็เรียกได้ว่าดูแลตัวเองกันต่อไปเชื่อว่าหลายคนมีความกังวลอีกเรื่องหนึ่งด้วย
ใช่ครับ อือฮึ
ถามว่าคุณผู้ฟังตอนนี้ข่าวที่คุณให้ความสนใจที่สุดคือข่าวอะไร
อืม
พี่ขวงคิดว่าข่าวอะไรที่คนให้ความสนใจที่สุด
ก็น่าจะเป็นสารเคมี
เป็นไปได้ว่าคนให้ความสำคัญกับซีเซียม
อืม อือฮึ
แล้วคนก็ให้ความสำคัญกับข่าวบันเทิงข่าวบันเทิงนี่ไม่มีพักเลย
ถูกต้องๆ
คำใบ้มาเป็นพรวน
จริง
อีกนิดเดียวเรียกเฉลยซึ่งจะเฉลยถูกหรือไม่ถูก
อืม
มีตัวละครสามสี่โผล่มาอีก
ใช่ครับ
ต้องรอให้คนที่ถูกพาดพิง
อืม ในข่าว
ในข่าวเป็นคนออกมาบอกว่า
อืม ถูกต้องครับ
เข้าใจผิด
อืม
หรืออย่างไร
อืม
ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ตัวละครมีเต็มเลยค่ะ
ใช่ครับ
อ่าหนึ่งในนั้นมีเอ๊ะฉันรู้จักทุกคนเลยนี่หว่า
<chuckles>
ตัวละครในนั้นเอ๊ะฉันรู้จักครบทุกคนเลยนี่หว่า
อืม อา
ครบทุกมิติ
ใช่
อ่าครบทุกมิติเลยค่ะ
อืม
เรียกได้ว่าเงียบกว่าใครดีกว่า <laughs> ถูกปะ
ครับ
ถ้ารู้จักตัวละครทุกคน เรียกได้ว่าสมมติถ้ามันมีการเข้าใจกันว่ามันเป็นไปทางคู่นี้นะ
อือฮึ
สมมุตินะ
ครับ
ฉันว่ายีหน่องไม่เกี่ยวที่สุด
อืม
อีคุณหน่องเนี่ย
อืม
ไม่เกี่ยวที่สุดแหละ
อืม
เรียกว่าเป็นคนงงดีกว่าเวลาเต้นน่ะเต้นสวยนะ
อืม ครับ
แต่นิสัยงง
อืม
ถูกไหมพี่บอลเอาว่าสิ่งที่แรงมาสองสามวันคือซีเซียม
ครับ
ซีเซียมเป็นสิ่งที่ข่าวน่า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 มองมันมากเลยอ่ะเพราะข้อที่หนึ่งคือเอาว่าตอนนี้คนได้ข่าวเรื่องซีเซียมในหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นตอนนี้นะคะถ้าเป็นไปตามที่ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกกันนะคะไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าศูนย์นิวเคลียร์อะไรเนี่ยนะคุณกิติกวินใช่ไหม
อืม ใช่ครับ ครับ อือฮึ
หรือนักวิทยาศาสตร์คุณนราวุฒิ
อืม
ได้พูดถึงเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นนัยยะเดียวกันว่ามันไม่ต้องไปกังวลขนาดนั้น
อือฮึ
มันอาจจะต้องมีการติดตามผลแหละแต่ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นหรอก
อืม
ซึ่งมันเลยส่งผลให้ ตอนนี้มันมีเรื่องของพื้นที่ปิดถูกไหมคะ
อือฮึ
ภาพที่เราเห็นก็จะเป็นพื้นที่ปิด ที่ เป็นไปตามภาพที่เราเผยแพร่ที่ประชาชนเห็นคือ คือปิดไม่ให้เห็นข้างใน
อือฮึ
โดยใช้ที่คุมเนี่ย
อืม
เป็นเหมือนแผ่นพลาสติก
อา ใช่
ที่เราได้เห็นได้ตามตลาดนัด
ถูกต้อง
หรือตามที่จัดงานอีเวนต์
อากันฝนกันแดด อะไรก็ว่าไป
หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีเป็นเจตนาแบบชั่วคราว
อืม ครับ
มากกว่าจะเป็นแบบถาวรหรือแบบมิดชิด
ใช่ ใช่ครับ
เหมือนรีบเร่งด่วนนะคะเหมือนเป็นแบบการเร่งด่วนเร่งด่วน
อือฮึ อืม
นึกออกไหมคะไม่เน้นมิดชิดมากแต่ปิดนะคะปิดจริงๆเพราะมองไม่เห็นข้างใน
อืม อืม
ส่วนในแง่ที่ทำไมคนจำนวนไม่น้อย กังวลหรือว่าสับสนเพราะวันนี้ผมคุยกับรุ่นน้อง
อืม ครับ
ก่อนวางสายกันเขาก็ถามเราว่า
อืม
พี่อ้อมตกลงไอ้เรื่องซีเซียมเนี่ยมันต้องยังไง
อืม
นี่ก็เลยคิดว่ามันต้องแยกเป็นอย่างนี้ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ประชาชนกังวลเพราะ
อือฮึ
อันนี้อาจจะเห็นไม่ตรงกันได้นะคะ
อือฮึ
ตอนประกาศว่าหายให้ตามหาถึงจุดที่ให้รางวัลใช่ไหม
อืม อืม
ถ้าหาเจอให้รางวัลใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ครับๆถูกครับ
ถูกไหมคะ แล้วก็จะมีทฤษฎีเกี่ยวกับ
ไอ้ตัวซีเซียมเนี่ย
ความ ความน่ากลัวของซีเซียมเต็มไปหมด
ใช่ครับอืม
คือไม่มีอะไรดูเป็นเรื่องธรรมดาหรือไม่น่ากังวลเลยแม้แต่น้อย
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมันจึงน่าสนใจว่าจริงๆแล้ว มันน่ากลัวตามข้อมูลตั้งแต่แรกไหม
อืม
ถ้าไม่ จะบิ้วเพื่อ
อืม
ถูกไหม
ใช่ครับ
ถ้ามันไม่ขนาดนั้นตอนนี้ควรจะออกมาขอโทษที่ตอนนั้นให้ข่าวน่ากลัวจนน่าตกใจ
อืม อืม
หรือ เฮ้ยข้อมูลที่เขาให้ตอนนั้นน่ะมันจริงจริงๆมันจริงจริงๆแต่
อืมอืมจริง ๆแต่ อือ อืม
คือตอนเนี้ย ข้อพึงระวังความน่ากลัวข้อกังวลเนี่ยมันไปตกหล่นอยู่ตรงไหน
อืม
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นประชาชนเนี่ยจะได้ทำความเข้าใจ
อือฮึ
ทำตัวถูกให้ว่าจะเอาทิศทางไหน
อือฮึ
เชื่อว่าถ้าอธิบายส่วนนี้ได้ประชาชนก็พร้อมเข้าใจนะ
ครับ
แต่ถ้ามันค้างตึงอยู่แบบเนี้ย มันก็ส่งผลให้ trust issue รวมถึงการสื่อสารที่ไม่มีประสิทธิภาพในฐานะองค์กรที่เกี่ยวข้องอ่ะมัน มันประหลาด ถูกปะ
ถูกครับ
คือถึงบอกไงตอนแรกมันดูน่ากลัวไปทางสุดหนึ่ง
ใช่
แล้วพอมันมาอีกภาพหนึ่งดู โอเครับได้
อืม
ใช่ปะ
อืม ไม่ ไม่ต้องกังวล อะไรอย่างเงี้ยอืม
เออซึ่งสิ่งที่นักวิชาการพูดอะเราว่ามันมีเหตุผลของความไม่ต้องกังวลอยู่เต็มเลย
อืม ใช่ครับ อืม
แต่ไอชุดความคิดแรกอะที่มันเป็นชุดข้อมูลอะ
อือฮึ ครับ
มันฝังไปแล้วไง
อืม
ว่ามันน่ากลัวอย่างนั้นอย่างนี้อย่างง้นถูกไหม
อืม
เราจะล้างยังไงคือจริงมันพูดอะไรก็เชื่อยากเพราะว่าชุดแรกที่ปล่อยออกมา มันเข้าไปในใจมากเลยนะเพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับว่า
อืม
ถ้าคนจะตื่นตระหนกหรือกังวลไปหลายขุมอยู่นะคะจนนักวิชาการเขาก็ต้องออกมาบอกหลายคนแล้ว
อืม อืม
ว่าอย่ากังวลเกินไป ก็อยากจะให้ย้อนกลับไปที่เบื้องต้น ว่าส่วนหนึ่งที่สร้างความวิตกกังวลนะทำสำเร็จเลยนะคะชะงัดเลยได้ผลจนถึงตอนนี้ให้ข้อมูลอะไรไปก็ยังกลัวอยู่อะถูกป่ะเพราะฉะนั้นมันก็ถอดบทเรียนได้เหมือนกันนะว่า ในการจะอธิบายอะไรหรือบอกอะไรอะ เอา เอาเอาเอาที่มัน ถูกปะ
อือฮึ
พอประมาณ
อืม
คือจริงก็จริงแต่ตอนเนี้ยถ้ามันไม่เป็นดังนั้นน่ะอธิบายด้วยหลักเหตุผลและวิชาการให้ดังเท่าๆกับ ตอนที่ประกาศหายอ่ะ
อืม
มันอาจจะพอช่วยได้ นะคะไม่อย่างนั้นกังวลเพราะฉะนั้นถ้าอ้อมถามอ่ะ เนี่ยคนส่งมาเนี่ยซีเซียมจริงหรือว่าปกปิด
อืม
นะแปลว่า trust issue มีปัญหา
อืมใช่ ๆ
หรือหนูจะรอดใช่ไหมคะพี่อ้อมหนูอายุยังไม่ถึงยี่สิบเลย
เอ็นดูจัง
เออรอดแหละเพราะว่าเขาก็บอกแล้วว่าจริงๆไอ้คนที่สมมุติถ้ามันมีจริง
อืม
ไอ้คำว่าระยะพันกิโลมันไม่ใช่พันกิโลแบบพันกิโล
อืม
มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรพันกิโลคือพื้นที่พันตาราง
อืม
แต่ว่าแสดงว่าสัดส่วนของเส้นเส้นรัศมีรอบไปอ่ะมันไม่ใช่แบบพันขนาดนั้นอะไรเงี้ยนะ
อือฮึ
อาจจะเป็นจำนวนกิโลคูณอะไรให้มันเป็นรัศมีของมันนะนะ คำถามวันนี้ง่ายๆเลยค่ะ ถามพี่กวงถามคุณผู้ฟัง
อือฮึ
ตอบแบบไม่ซีเรียสเลยนะ
อืม
คุณมีความกังวลในซีเซียมไหม
เอาจริง ๆ นะ
เอาจริงๆไม่ต้องสร้าง
ไม่
พี่กวงไม่นะ
อือฮึ
อ่ะคุณผู้ฟังมีความกังวลในซีเซียมไหมคะ
E F M Shock News.